ดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ได้รับพัสดุจากคุณยายหมอนะคะ กราบขอบพระคุณคุณยายหมอมากๆเลยค่ะ ที่ท่านเมตตาเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เป็นผ้าห่มผืนเล็กๆค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนุ่มด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะแม่น้อยก็ได้ตัดยอดไผ่นะคะ ไผ่เงินเอามาให้เด็กๆกินอีกวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สำลอกออกมาเหรอคะ ได้ทำความสะอาดกรงอย่างใหญ่เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ ดูพี่บุญน้องบุญถมนะคะ รังแกพี่อ่าบุญทวีอีกแล้วนะคะ โอ้ย รังแกแต่พี่นะคะ ต้นไผ่เงินมีเยอะมีแยะเลย อย่ากวนกันนะคะ อย่ากวนกันลูก เอาใส่ถาดให้กินไม่ต้องแย่งกันนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ อยู่ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิปจะเป็นเหตุการณ์ของพี่บุญทวีนะคะ โหแม่น้อยก็เข้าไปเจอพอดี แต่ว่าคือตัวที่อ่า น้องบุญทวีขึ้นไปนั้นจะเป็นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวเมียแม่น้อยก็เอาเอาใส่กรงไว้แล้วนะคะ อ่าท่านทุกท่านไปดูคลิปท้ายคลิปนะคะ มีอะไร อ่าดีๆของพี่บุญทวีให้ชมนะคะ นี่แหละค่ะ วันที่สิบเจ็ดนี้ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ขอนแก่นก็จะปรึกษาคุณหมอนะคะว่า น้องจะทำได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยมา ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกันนะคะ เรื่องของน้องบุญทวีหลังจากที่ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลขอนแก่นมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพี่บุญทวีตัวร้ายเลยค่ะตอนนี้เพราะว่า เนี่ยเนี่ยปล่อยออกมาเล่นก็เป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ ขึ้นขึ้น <laughs> เอ้ยขึ้นโคมน้องนะคะไปไปแต่ว่าเป็นตัวผู้นะคะที่น้องไปอ่าไปขึ้นโคมนะคะ เนี่ยค่ะ กินหลังจากที่กินอ่าไผ่เงินเรียบร้อยนะคะวันนี้ที่บ้านสามบุญอากาศ อ่าร้อนอยู่นะคะร้อนนิดนึงค่ะร้อนนิดนึงนะคะก็ก็ ก็ถือว่ามีลมเย็นนะคะมีแดดนะคะ ก็ทำให้ไม่ไม่ได้หนาวนะคะเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่ไม่หนาวนะคะ อากาศพอดีพอดีคืนนี้ก็น่าจะอากาศพอดีนะคะ ถ้าหนาวแม่น้อยก็จะหาแต่พี่แม่น้อยก็จะปูเบาะปูอะไรให้เด็กๆนะคะแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้านี่ก็ก็ดูก่อนใส่ให้ตัวเล็กหรือยังไงก็จะดูสภาพก่อนนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ